สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็รักการดูซีรีส์จีนค่ะ โดยเฉพาะจีน costume โบราณนะคะ หวานก็มีข่าวดีมาฝากนะคะ ท่านที่รอผลงานของคุณหลิวซือซือนะคะ แล้วก็คุณหลิวอี้หนิงค่ะ Journey to Love นะคะ มาแน่ๆในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็รอดูกันได้ที่แพลตฟอร์มนะคะ ไอชีอี นั่นเองค่ะ ซับไทยตัวโตนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ คาดว่าเราก็จะได้ดูกันนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็นำแสดงโดยคุณหลิวอี้หนิงนะคะ พวกเราก็รอผลงานของคุณหลิวอี้หนิง จริงๆแล้วเนี่ย เราน่าจะได้ดูเรื่องไอ้นั่นนะ <laughs> ดูเรื่องปรปักษ์จำนนนะคะ คู่กับน้องซ่งจูเอ๋อนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เรารอดูผลงานเรื่องนี้ก็ได้ เพราะว่าคุณหลิวอี้หนิงก็ขึ้นมาเป็นพระเอกจีนคอสตูมโบราณ ยืนหนึ่งเรื่องแรกเลยนะคะ แล้วก็ได้โชว์ฝีมือนะคะ การวิชายุทธเนาะ แล้วก็ ลายต่างๆของการต่อสู้นะคะ ซึ่งดารานำหญิงก็ไม่น้อยหน้าเลยค่ะ คุณหลิวซือซือนะคะ เธอนั้นอมตะค่ะ เธออยู่ในวงการบันเทิงจีนมานานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าก็ช่วงหนึ่งก็หลังจากแต่งงานก็ไปมีครอบครัวนะคะ แล้วก็เงียบหายไปสักพักหนึ่ง แต่ถามว่าออกงานบ้างไหมก็มีออกงาน แต่ว่าไม่ได้มีผลงานละครนะคะ ซีรีส์ยาวๆให้พวกเราได้ติดตามชมกันทั้งๆที่สมัยก่อนนะคะ หวานจำได้ตอนที่หวานก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ ก็ดูซีรีส์จีนที่คุณหลิวซือซือแสดงนะคะ โอ้ยติดสุดๆค่ะ ลำนำทะเลทรายนะคะ โอ้ยเรื่องนั้นคือเรื่องที่หวานชอบมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องที่แสดงคู่กับ สามีของคุณหลิวซือซือนะคะ ซึ่งเรื่องนั้นค่อนข้างเศร้า แต่ถามว่าดูไหมดูค่ะ แล้วก็ติด โอ้ยร้องไห้ใหญ่เลยนะคะ <laughs> เชียร์ คือมีผู้ชายหลายคนในเรื่องนะคะ ที่แบบมาลุมรักนางเอกของพวกเรานะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละนางเอกของพวกเรานะคะ เกิดความรักไปแล้วกับทางองค์ชายสี่นะคะ ก็คือจักรพรรดินั่นเองค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรื่องนั้นถ้า ในคอผู้ที่แบบ อยู่คร่ำหวอดอยู่ในวงการของซีรีส์จีนนะคะ ถ้า เป็นน้องๆที่เข้ามาใหม่ ถ้ายังไม่เคยดูไปหาดูนะคะ แนะนำเลยนะคะ เจ๊หวานแนะนำค่ะ <laughs> เอาละค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นการต่อสู้การผจญภัยนะคะ ของเหล่าบรรดาจอมยุทธนะคะ ซึ่งก็นำโดยพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยแหละค่ะ เรื่องนี้นะคะ โอ้โห หวานไม่สามารถจะมาเล่านวนิยายต้นฉบับให้เพื่อนๆฟังได้ เพราะว่ามันไม่มีนิยายที่เขียนไว้แล้วนะคะ สำหรับเรื่องนี้ แต่ถามว่ามันจะมีเป็นนิยายออกมาไหมหวานเชื่อว่ามีค่ะ เรียกว่าเป็นบทต้นฉบับนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีการโพสต์ออกมาแน่ๆ เหมือนกับเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ เรื่องนั้นก็ไม่ได้มีนิยายส่วนที่เป็นนวนิยายที่ ตีพิมพ์ออกขายหรือว่ามีออนไลน์ให้คนได้อ่านกันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นบทต้นฉบับที่ทางไม่ว่าจะเป็นทีมงานของ director หรือว่าผู้กำกับเขาเขียนกันขึ้นมาใหม่นะคะแต่เชื่อได้เชื่อได้เพื่อนๆเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้มี on air ก่อนนะคะมันจะต้องมีต้นฉบับที่ออกมาเผยแพร่ค่ะและเดี๋ยวหวานจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะคล้ายๆกับเรื่องเนื้อเมคาชะตาลิขิตนั่นแหละค่ะก็คือเป็นการ <laughs> เป็นการนำเอานะคะบทต้นฉบับนะคะที่เราเรียกว่านิยายเนี่ยเอามาจากหลายๆที่นะคะไม่ว่าจะเป็นเวยป๋อบ้างมาจากบล็อกเกอร์บ้างเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรการันตีได้นะคะว่ามันเป็นต้นฉบับฉบับจริงหรือเปล่านะคะแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นการเพิ่มอรรถรสนะคะในการดูซีรีส์นั่นเองค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ชมอย่างเราที่จะแบบเข้าใจเนื้อเรื่องนะคะว่าในอนาคตเนี่ยของแต่ละตัวละครมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ขอให้เรายึดตัวของพระเอกกับนางเอกไว้ค่ะว่ายังไงยังไงเราก็ต้องได้เห็นเขาจนถึงตอนจบนะคะสำหรับนะคะตัวอย่างของเรื่องนี้นี่ก็สามารถจะบอกเราได้ว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนะคะมีโครงเรื่องคือที่เขาตัดมามันดูกระชับอะแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องไปดูในตัวที่เป็นเรื่องอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเดินเรื่องได้กระชับไหมแต่ส่วนที่ตัดออกมาเป็นตัวอย่างมีความกระชับมากๆแล้วก็ทั้งพระเอกนางเอกนะคะดูแล้วเป็นคนที่เก่งวิชายุทธทั้งคู่แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดทั้งคู่อีกด้วยค่ะพวกเขานั้นไม่ใช่มือใหม่ในยุทธภพอย่างแน่นอนไม่ใช่เริ่มต้นจากศูนย์นะคะคำว่าเริ่มต้นจากศูนย์ก็คือมันจะมีซีรีส์หรือว่านวนิยายบางเรื่องที่แบบพระเอกหรือนางเอกจะเริ่มต้นมาจากแบบไม่มีวิชายุทธแล้วค่อยมาเจอนะคะเจอปรมาจารย์แล้วมาสอนอะไรแบบนี้แต่ในเรื่องนี้คือเก่งพร้อมค่ะยกแพ็กเกจมาเลยนะคะสำหรับพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะเรียกได้ว่าโอ้ยน่าดูจริงๆค่ะสำหรับเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของเหรินลู่อี้นะคะซึ่งเป็นอดีตทูตฝ่ายซ้ายของจูอี้เหวยค่ะแล้วก็บังเอิญได้เข้ามาเป็นสมาชิกของของทีมทูตที่แบบต้องมาต้อนรับนะคะเรียกว่าทีมทูตต้อนรับจักรพรรดิแห่งอาณาจักรอู๋ค่ะร่วมด้วยนะคะหนิงหยวนโจปรมาจารย์แห่งสำนักอะไรสักอย่างหนึ่งสำนักหกหกหอแล้วป่ะ <laughs> หกห้องโถงนะคะซิกฮอล <laughs> มีแต่ภาษาอังกฤษเพื่อนๆนี่แห่งอาณาจักรอูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็มาเจอค่ะผู้ที่เป็นจอมยุทธพเนจรนะคะอูสื่อสารค่ะแล้วก็องค์หญิงนะคะหยางอิงแล้วก็มีชายหนุ่มผู้ชาญฉลาดมากๆหยวนลู่ค่ะผู้พิทักษ์จักรพรรดิเสียนเจ้าแล้วก็คนอื่นๆแท็กทีมกันมาเต็มเลยนะคะซึ่งก็จะมีประสบการณ์ในการเดินทางที่ต้องผ่านความเป็นแล้วก็ความตายเพื่อจะปกป้องผู้คนที่พวกเขาต้องการจะปกป้องอยู่ในใจนะคะไม่ว่าจะเป็นหนิงหยวนโจหรือว่าเหรินรูอี้เนี่ยพวกเขาเป็นประเภทที่แบบฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาค่ะแต่คนที่พวกเขาฆ่าทุกคนคือผู้ที่สมควรถูกฆ่า ไม่มีแม้แต่เขาเรียกว่าอะไรดี ไม่ได้ฆ่าตามความพึงพอใจนะคะฆ่าเพราะว่ามันสมควรที่จะตายค่ะ เรื่องนี้นะคะจะมีความจะมีความป่าเถื่อนนะคะของยุทธภพอยู่ด้วย แล้วก็มีความ สาสมานฉันท์นะคะ ความรักใคร่เป็นแบบพี่น้องกันผองเพื่อนอะไรเงี้ยมิตรภาพมีแน่นๆค่ะ ก็เห็นจากตัวอย่างแล้วนะคะ ทั้งเหรินรู่อี้ที่รับบทโดยคุณหลิวซือซือนั้นโอ้โหสวยงามเป๊ะค่ะหุ่นนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมเธอสวยไปหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะชุดที่ใส่คือชุดสีแดงของคุณหลิวซือซือถือได้ว่าโอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ เป็นจอมยุทธหญิงที่ที่ดูแล้วมีความจริงๆแล้วมีความบอบบาง แต่ว่าไม่อ่อนแอนะคะ สู้สุดฤทธิ์เช่นเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งบทบาทของเธอนี้ก็น่าแปลกใจแล้วก็ได้รับความคาดหวังอย่างสุดขีดเช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกับเรื่องเรื่องแรกอะที่แบบมีคิวบูเยอะอะนะคะ เพราะว่าในเรื่องในเรื่องสมัยก่อนที่คุณหลิวซือซือแสดงนั้นยังไม่มีคิวบูเยอะ ยังไม่มีเหาะเหินเดินอากาศเยอะเท่ากับเรื่องนี้นะคะ Journey to Love เพราะฉะนั้นแล้วเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ ก็แหมไม่ใช่เฉพาะชุดแดงที่คุณหลิวซือซือใส่แล้วสวย แต่หวานหมายถึงหวานทึ่งกับชุดสีแดงเนี่ยค่อนข้างจะมากค่ะ เพราะว่ามันมันดูแล้วมันเด่นสุดๆนะคะ แต่ถามว่าถ้าเธอใส่ชุดสีขาวแล้วสวยไหมสวยค่ะ แล้วก็จะให้อารมณ์แบบผู้หญิงสวยที่มีความเฉยเมยนะคะ ซึ่งเราก็นึกไปถึงเหมาบทของเซียวเหล่งนึ่งนะคะ คุณหลิวซือซือก็ได้อีกเช่นเดียวกัน แต่แต่ว่าอืมไม่เป็นไรค่ะ ก็อาจจะเป็นอืมมันมันบางทีอ่ะเรานึกถึงเฉยๆนะคะ อย่างเราเห็นดาราท่านนี้ใส่ชุดจีนคอสตูมโบราณในลักษณะแบบนี้แล้วมันจะมีตัวละครซ้อนขึ้นมาในเรื่องอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ อย่างหวานเนี่ยพอหวานเห็นคุณหลิวซือซือเนาะใส่ชุดสีขาวเราจะมีความเห็นความเย็นชา แล้วก็เห็นเห็นดวงตาที่บางครั้งมีความอาฆาตถ้าเธอทำหน้าตาเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีตัวละครของเซียวเหล่งนึ่งก็โผล่ขึ้นมาในมโนภาพของแอดวานด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามด้วยความเป็นจอมยุทธที่เก่งนะคะ จอมยุทธหญิงที่เก่งอยู่แล้ว การใส่ชุดขาวก็จะยิ่งทำให้เธอดูเย็นชา แล้วก็ดูให้ศัตรูนั้นรู้สึกว่าหนาวไปถึงกระดูกนะคะ แล้วก็คุณหลิวซือซือนั้นนะคะ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเธอดูยังไงดูยังไงก็ต้องเป็นจอมยุทธผู้มั่งคั่งค่ะ จะเป็นจอมยุทธผู้จนอะไรเงี้ยต่ำต้อยไม่ได้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นคุณหลิวซือซือนะคะ ต้องมาเรียกได้ว่าเป็นเป็นจอมยุทธผู้สูงศักดิ์นะคะ แล้วก็ต้องมาในแนวของแบบถ้าถ้าเล่นเรื่องอื่นๆที่เป็นแนวจีนคอสตูมโบราณก็ต้องเป็นในลักษณะของคนที่อยู่ในวังนะคะ ผู้หญิงในวังอะไรแบบนี้แหละค่ะ ส่วนในเรื่องนี้นะคะ Journey to Love นะคะ ของทางไอฉีอีนี่ก็จะต้องเป็นแนวแบบจอมยุทธผู้มั่งคั่งนะคะ จอมยุทธผู้ไม่จนค่ะ แล้วเรื่องนี้ความพิเศษก็คือคุณหลิวซือซือนั้นกลับมาในรอบ หก ปีที่เธอหายเงียบไปเลยนะคะ เป็นซีรีส์แบบจีน costume โบราณเรื่องแรกในรอบ หก ปีนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะมาบอกหวานว่าไม่สิเราก็เพิ่งดูผลงานของคุณหลิวซือซือไปนะคะ ในแต่ละปีหรือว่าปีเว้นปีเนี่ยจะได้เห็นจีนแนวปัจจุบันนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์ของคุณหลิวซือซือแต่ทีนี้ในรอบ หก ปีเนี่ยก็คือเป็นซีรีส์จีนแบบจีน costume โบราณนะคะ ต้องแต่งแบบนี้นะคะอ้าวทีนี้มาดูบ้างนะคะทางด้านของ คุณหลิวอี้หนิงนะคะ ก็เรียกได้ว่ารับบทพระรองครองใจนะคะของพวกเรามาแล้วหลายๆเรื่องนะคะ หรือไม่ก็ในบางเรื่องก็จะเป็นพระเอกที่ไม่ได้มีเขาคนเดียวอ่ะอย่างน้อยมีสองคนบ้างสามคนบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งโอ้โหรูปร่างหน้าตาของคุณหลิวอี้หนิงเนาะก็จะเป็นแบบแนวสูงแนวตี๋สุดๆ แล้วก็เวลาที่เขาทำหน้าเฉยๆก็ดูโหดดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นดาราอีกคนหนึ่งที่เล่นได้ทั้งบทโกง แล้วก็บทพระเอกนะคะ แล้วก็บทพระเอกที่โหดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นได้หมดเลยสำหรับคุณหลิวอี้หนิงนะคะ ด้วยประสบการณ์ของเขานะคะ หวานว่าเขามั่นใจเต็มเปี่ยมแล้วล่ะค่ะในการที่ในการที่จะแบบว่าออกมานะคะ เป็นพระเอกเดี่ยวๆแบบนี้แล้วก็ได้รับโอกาสแล้วก็รวมทั้งโดนใจของพวกเราคนดูด้วยนะคะ พวกเราก็มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ไว้ใจว่าคุณหลิวอี้หนิงนั้นนะคะ จะทำให้พวกเราไม่ผิดหวังนะคะ พวกเรามีความคาดหวังแล้วก็ขอให้ผลงานของคุณหลิวอี้หนิงได้ on air นะคะ เอาละค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ พระเอกนางเอกหน้าตาดีขนาดนี้แล้วนะคะ แหมค่ายไอฉีอีซะอย่างนะคะ ขนมาเต็มค่ะ คุณเฉินตูหลิงนะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วนางรองนะคะสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็มีคุณเฉินเซียวจินนะคะ แล้วก็รวมด้วยคุณเฮอหลันโตนะคะ นอกจากนี้คุณฟางอี้หลุนนะคะ ก็มาด้วยนะคะ เรียกได้ว่าหน้าตาดีกันมากๆเลยค่ะ รูปลักษณ์ของดารานี้เป็นอะไรที่กวักมือเรียกคนดูอย่างพวกเราเนาะมาแล้วมาแล้วนะคะ นั่งอยู่หน้าจอ กันสุดๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เรื่องนี้นะคะ พวกเราก็รอดูกันในปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม ขอบอกเลยว่าทางค่ายไอฉีอีนะคะทำซีรีส์ออกมาในแนวยุทธภพโอ้โหได้ดีหลายๆเรื่องเลยอ่ะต้องชมเลยนะคะ แล้วก็มีซีรีส์ดีๆออกมาให้พวกเราดูกันไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังคงประทับใจนะคะ อยู่กับไอหอดอกบัวลายมงคลเอาจริงๆค่ะ มันมีซีรีส์ไม่กี่เรื่องนะเพื่อนๆที่มันถูกดัดแปลงบทละครแล้วมันมันดีกว่าในนวนิยายต้นฉบับอะเอาจริงๆมันมีไม่กี่เรื่องนะคะ แล้วก็หอดอกบัวลายมงคลอะเป็นหนึ่งในเรื่องนั้นนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ